ดาโลเจ็บถอนตัวจากทีมชาติโปรตุเกส แมนยูลุ้นหนักให้ฟิตทันดาร์บี้แมตช์กับแมนซิตี้ ดิเอโก้ ดาโล แบ็คขวาตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องถอนตัวออกจากทีมชาติโปรตุเกสหลังมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาติท่ามกลางความกังวลใจของแฟนบอลปีศาจแดงแต่ยังคงมีความหวังว่าเจ้าตัวจะฟื้นตัวกลับมาทันเกมสำคัญแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่จะบุกเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ดาโลวัย ยี่สิบหก ปี ลงสนามครบทั้ง สี่ นัดแรกของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ และเพิ่งแอสซิสต์ให้ไบอัน เอมเบอโมยิงประตูในเกมที่แมนยูเฉือนเบิร์นลี่ สามต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อีกทั้งยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในทีมผู้นำภายในห้องแต่งตัวของสโมสร แถลงการจากสมาคมฟุตบอลโปรตุเกสระบุว่าดาโลมีอาการกล้ามเนื้อไม่สมบูรณ์ จึงถูกส่งตัวกลับต้นสังกัดและได้เรียกนูโน่ ตาวาเลสเข้ามาแทนที่โดยไม่ได้เปิดเผยถึงระยะเวลาการพักฟื้นที่แน่ชัด นับตั้งแต่อโมริมเข้ามาคุมทีม ดาโลถือเป็นกำลังหลักลงเล่นไปแล้วถึง สามสิบเก้า จาก สี่สิบหก นัด ยิงได้ สาม ประตูและทำ สี่ แอสซิสต์อย่างไรก็ดี หากแบ็คขวาชาวโปรตุเกสไม่สามารถฟิตทันเกมดาร์บี้ แมนยูไนเต็ดอาจต้องพึ่งพาอามัด ดิยาโลหรือนุสแซมาสลอุย ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกสำรองในตำแหน่งวิงแบ็คฝั่งขวา